ธรรมะเช้านี้ก็ไม่มีอะไรมาก ถึงจะว่าเราเรื่องตรงนี้ค่ะ ตรงที่ว่า อ่า คนส่วนใหญ่เนาะ <laughs> ถามว่าทำไมเราเกิดมาทำไมอย่างเงี้ยนะ เกิดเราเกิดมาทำไมอ่ะ อย่างเงี้ย คนส่วนใหญ่จะถามหมดเลยอ่ะ ก็เลยเห็นว่าเออเราเกิดมาทำไมเนาะเนี่ย ไอ้ที่บอกว่าเกิดมาทำไมอ่ะ ที่เขาสงสัยกันน่ะ เห็นไหมคะว่ามันไม่มีเราอยู่แล้วเนาะ ว่าเนี่ยตั้งแต่แรกอ่ะ มันไม่มีเรา เอ๊ะ เราเกิดมาทำไมอย่างเงี้ย จริงๆมันไม่มีเรา แต่การที่เกิดมานั้นน่ะ มันเป็นความคิดสร้างขึ้นมาเนาะ ความคิดจิตตสังขารนั่นแหละ อวิชชาด้วยความไม่รู้ที่ท้องแม่มันเกิดมาค่ะ นั่นเห็นไหมคะ มันไม่ได้มีเราเห็นไหมคะ เนี่ย คนส่วนใหญ่ก็สงสัยกันสงสัยกันอย่างเงี้ย พอมันเกิดมาแล้วมันก็สร้างตัวตนมันอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละ มันมีเท่านั้นน่ะ ธรรมะที่ที่บอกว่าไม่มีเราเป็นอย่างนั้น สุดท้ายมันก็สร้างตัวตนมาเรียบร้อย มันก็เดินเดินเดินเพื่อที่จะมาเรียนรู้ด้วยตัวของมันว่า อยู่ในท้องแม่ออกมา แม่ก็ตั้งชื่อให้ แล้วเสร็จปุ๊บ ตัวที่มันออกมาน่ะนะ ตอนนั้นเขาก็เลยเดินสู่ความเสื่อมเหมือนเดิมค่ะ เนาะ ธรรมะก็พูดอยู่เรื่องแค่เนี้ย เพราะมันมีแค่นี้ <coughs> เพราะคนส่วนใหญ่ก็ติดอยู่แค่เนี้ย ตัวตนค่ะ จริงๆตัวตนมันไม่ใช่ของเรา มันไม่ใช่ของเรายังไง เห็นไหมคะเนี่ย เดินไปอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ของเราเลย มันมีการเจ็บปวดอยู่ตลอดเวลา มันก็เป็นเรื่องของมันอยู่แบบนั้น ลองรู้สิว่าการเจ็บปวดที่บอกว่าการเจ็บปวดที่เราพูดขึ้นมาเองว่าเนี่ยเราเจ็บหัวนะ ปวดตรงนั้น ปวดตรงนี้นะ ไหนอะมันปวดอยู่ตรงไหน ไอ้การที่มันปวดตรงร่างกายของธาตุขันธ์ของเขาอะ เขาเป็นของเขาอยู่งั้น เหมือนพี่น้อยได้กล่าวไว้อะค่ะ มันเป็นของมันอยู่อย่างนั้น ไหนเราลองดูสิ อย่างลงไปสิว่า ไอ้การปวดเนี่ย สมมติว่าเราปวดหัวให้แม่รักษาเนี่ยในสุรารักษา เออ การปวดมันก็ มันก็ไม่ใช่การปวด เป็นการกระเพื่อมเนี่ย ปวดมันดังที่ปาก แล้วเราก็ไปยึดว่ามันปวดจริงๆ เห็นไหมคะ ทั้งๆการปวดมันก็บริสุทธิ์อยู่แบบนั้น การเจ็บปวดมันก็บริสุทธิ์อยู่งั้น เห็นไหมคะ ที่ไม่บริสุทธิ์ก็คือเราอ้าปากมาขึ้นพูดว่า เนี่ย เราปวดหัว เนี่ย เราเป็นนั่นนี่ เห็นไหม อ้าปากมาแต่ละคำพูด แล้วก็ไปยึดในตัวเองพูดในความว่างๆในสมมติขึ้นมา เห็นไหมคะ แล้วก็ไปจมปักตรงนั้นว่า อีปวดหัวจังเลย ปวดนั่นปวดนี่จังเลยเนี่ย เนี่ย ดูตรง ดูลงไปตรงนั้น มันไม่ได้มีใครเลยตรงนั้นอ่ะ ทีนี้เราจะทำยังไงถึงจะแบบไม่อยู่ในตรงนั้นได้อะ ไม่จมปักอยู่ตรงนั้นน่ะ ทำยังไงดีล่ะทีเนี้ยก็มองอย่างลงไปว่าโอ้การที่เราพูดออกมาเมื่อกี้เนี่ยมันก็ไม่มีเรา ตรงนั้นมันก็ไม่มีใครไปเจ็บปวดอ้าวแล้วอาการนั้นมันคืออะไรอ่ะ อาการอยู่ตรงนั้นมันก็เป็นของมันอยู่แบบนั้นแหละ อ่ะเดี๋ยวมันก็หายกินยากินอะไรไปเดี๋ยวมันก็หายแค่นั้นเองนะชีวิตไม่ได้มีอะไรมาก แต่ที่มันมีมากเราไปคิดมากไม่อยากเจ็บไม่อยากปวดเนี่ยค่ะ มันไม่มีมันมีความอยากว่าไม่อยากเจ็บไม่อยากปวด ไม่อยากเป็นอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วคำว่าอยากหรือไม่อยากเราพูดขึ้นมาเอง แต่อาการของมันมันเป็นของมันอยู่แบบนั้นแหละ หรือลบทุกสิ่งทุกอย่างที่เราไปให้ค่าให้ราคาว่าเป็นนั่นเป็นนี่เนี่ย ที่เรามาพูดกันอยู่นี้เห็นไหมคะ พูดมาพูดมาตั้งแต่สองสามนาทีสี่นาทีมันก็ไม่มีอะไรเหลืออยู่แล้วก็เราเข้าห้องมาเนี่ยตั้งแต่เริ่มเข้าห้องมาถึงตรงนี้เห็นไหม มันไม่ได้มีอะไรเลยแต่ที่มันมีเราไปคิดว่ามันมีค่ะ อ่ะอย่างลงไปอีกว่าไอ้ความคิดลงไปอ่ะที่บอกว่ามีนะใครไปคิด ใครไปปรุงเพราะตรงนั้นมันไม่ได้มีอะไรเลยเนี่ยค่ะมันเกิดขึ้นอะไรก็แล้วแต่ภายในกายใจเนี่ยต้องอย่างลงไปให้ได้นะคะอย่าไปเล่นตามมันเพราะว่าตรงนั้นมันทำให้เราทุกข์จิตตสังขารครอบเราอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วว่า เนี่ย เวลาเนี่ยเรารู้สึกยังไงมันจะเป็นเราทันทีเลยรู้สึกยังไงเป็นเราทันทีเลยไอ้ตรงนั้นน่ะมันรู้สึกมาเพื่อที่ให้ตัวมันเองได้เห็นเท่านั้น เพราะจิตตสังขารคือธาตุก้อนแท่งอันเนี้ยมันคือรูปธรรมนามธรรมมันก่อเกิดมันก่อเกิดด้วยตัวของเขาแล้วก็สร้างของเขาอยู่แบบนั้นเพื่อเขามาเรียนรู้ด้วยตัวของเขาเขาจะพูดหรือไม่พูดเขาจะเจ็บปวดหรือไม่เจ็บปวดที่เราไปให้ค่าให้ราคาว่าพูดว่าเจ็บปวดนั่นน่ะทั้งหมดนะเป็นของเขาหมดเลยเขาสร้างอาการของเขาอยู่แบบนั้น แต่อาการที่เขาเป็นอยู่นั้นมันไม่ได้มีอะไรเลยเห็นไหมคะทำไมมันถึงไม่มีอะไรเลย เพราะเราไม่ให้ค่าไม่ได้ให้ค่าไอ้ราคามันถึงไม่มี มันถึงไม่มีอะไรเลยเห็นไหมคะพระอาจารย์ท่านได้กล่าวไว้ว่าเออทำทั้งหมดทั้งมวลคือไม่มี มันไม่มีมันก็พูดได้ทั้งหมดทั้งมวลคือมันพูดด้วยตัวของมันเองคือมันไม่มีเนี่ยค่ะการที่เจ็บปวดนะแต่ละครั้งขึ้นมานั่นน่ะ นั่นแหละเราไปให้ค่าว่ามันเจ็บปวดถ้ามันเจ็บปวดจริงๆเราดูลงไป ดูลงไปเป็นครั้งสุดท้ายศึกษามันไปเลยมันจะเจ็บยังไงมันจะ ผุพังยังไงอย่างเงี้ยสมมติว่าฟันเราสมมติว่าเราฟันเราเป็นแมงดูลงไปมันมีอะไรเป็นของเราเห็นไหมคะ มันไม่มีเราเกิด ที่คนถามหาว่าเราเกิดมาทำไมมันไม่มีเนี่ยฟันมันยังผุเลยเห็นไหมคะกินอยู่ทุกวันเคี้ยวอยู่ทุกวันใช้อยู่ทุกวันตาก็เหมือนกันใช้อยู่ทุกวันมันยังเสื่อมเห็นไหม เนี่ยเห็นให้ได้ รู้ให้ได้แค่นี้ธรรมะธรรมะคือดูลงไปกายใจเท่านั้นเอง ให้รู้ทุกแง่ทุกมุมมันเกิดขึ้นคือความว่าง ให้รู้ทุกสิ่งทุกอย่างอ้าปากพูดมันไม่ใช่เราให้รู้ทุกสิ่งทุกอย่างการกระเพื่อมทุกสิ่งทุกอย่างที่เราไปให้ค่าให้ได้ค่ะนั่นแหละเป็นของมันทั้งหมดไม่มีเราแม้แต่เสี้ยวธุลีนะคะ ธรรมะคือจิตว่างธรรมะก็คือขันธ์ทั้งห้าคือจิตว่างว่างจากทุกสิ่งทุกอย่างคือไม่มีเรา เนี่ยค่ะว่างจากทุกสิ่งทุกอย่างที่ให้ที่เราไปให้ค่าให้ราคาณตรงนั้นเนี่ยแหละค่ะธรรมะคือจิตว่าง <laughs> สาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะ